ข่าวดี ซาล่าห์ นูนเญซ อาจฟิตลงฉะฟอเรสต์ รอฟังจากปากคล็อปให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ติดตามข้อมูลข่าวความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลได้ในช่องของเฮียอวยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ เป็นวันแรกของปีนะครับมีนาคมไหม วันนี้ก็คงจะเป็นวันที่ทุกคนนะครับ ให้ความสำคัญแล้วก็ลุ้นกันไปนะฮะสำหรับตัวเลขต่างๆนานานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เก็งตัวเลขกันอยู่นะฮะอ่าก็ใครที่กำลังเก็งตัวเลขกันอยู่ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่ง Subscribe นะครับไว้ให้เฮียด้วยแล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครมีเลขอะไรก็บอกเฮียกันบ้างนะฮะเอาละ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับข่าวดีที่ว่านะครับ ทางด้าน ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะ ก็ เขียนคอลัมน์มาเหมือนประมาณว่าซาร่าเนี่ย น่าจะมีความฟิต แล้วก็ทางด้านดาวิดนูนเยสก็น่าจะผ่านความฟิตนะครับ แล้วก็อาจจะมีชื่อแล้วก็อาจจะปรากฏตัวในที่สนามของ ซิตี้กราวของ Nottingham Forest นะครับที่เราจะต้องมีคิวไปเยือน Nottingham Forest นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาสี่ทุ่มนะฮะจะเริ่มเตะในเวลาสี่ทุ่ม ก็เป็นนัดสำคัญอีกนัดหนึ่งนะฮะเพราะเราจะพลาดไม่ได้นะครับนะต้องชนะสถานเดียวไม่งั้นงานเหนื่อยแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนักเตะแต่ละคนนี่ก็ต้องมีความพร้อมนะครับกันมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิลฟันไดอ่าอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับที่ ในวันที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมเนี่ยหรือรอบห้าเนี่ย ก็ผัดกันลงคนละครึ่งนะครับหรือว่าคนละสี่สิบห้านาทีนั่นเองนะครับ ส่วนจาเรลคอนซ่านี่ยืนเต็มเวลาเฮียมองว่าน่าจะเป็นตัวสำรอง ซึ่งตัวจริงก็น่าจะเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้ยืนคู่กับเบอร์กิลฟันไดแน่ๆนะครับ ส่วนแบ็คขวาก็น่าจะเป็นคอนเนอร์เบอรี่แบ็คซ้ายน่าจะเป็นแอนดี้อาโรเบอร์สันนะครับ ตรงกลางนะครับเราก็จะได้เห็นแล้วว่าทางด้านอเล็กซิสแม็กลิเตอร์นะครับก็เร่ง ความฟื้นฟูของตัวเองนะครับโดยการที่ ไปดมออกซิเจนนะครับในเครื่องนี้ถ้าเฮียจะไม่ผิดน่าจะเรียกว่าเครื่อง chamber นะ ซึ่งจะเหมือนว่าเราไปอยู่ในความกดอากาศที่ อ่าต่ำต่ำลงนะครับ เหมือนลงดำน้ำลงไปประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรหรือสองร้อยเมตรอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ สูดอ่าอ่าออกซิเจนนะครับที่มันจะบริสุทธิ์มากๆแล้วจะไปฟื้นฟูกล้ามเนื้อแล้วก็สภาพความบาดเจ็บอะไรพวกนี้นะครับจะทำให้ ฟื้นตัวได้ดีนะครับเอออันนี้ บอกตามตรงว่า ใช้ดีนะครับเครื่องนี้นะคล้ายๆเครื่องที่ใครได้ดูหนังเรื่องดราก้อนบอลนะฮะก็ พวก ที่มาจากดาวนาแม็กเนี่ยก็จะใช้เครื่องนี้นะครับในการ ซ่อมแซมร่างกายเวลาต่อสู้มาหนักๆนะครับ <laughs> ก็เป็นจินตนาการที่ล้ำลึกเหลือเกินนะครับนะอ่า ก็มีโอกาสที่จะมีอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับรวมไปถึงทางด้านวาตารุเอนโดนะฮะที่น่าจะ น่าจะฟิตได้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่ง อาจจะใช้ทางด้าน ฮาวิเอเลียตหรือไม่ก็บ๊อบบี้คลาร์กได้นะครับนะในแดนหน้านะครับ ที่จะต้องลงก็น่าจะเป็นดาทางด้านหลุยส์ดิอาร์ตนะครับแล้วก็มีข่าวดีทางด้าน โมฮัมเหม็ดซาร่ากับทางด้านดาวิดนูนเยสเนี่ยอาจจะมีความฟิตพอที่จะสามารถลงได้นะครับก็ต้องรอดูกันว่า เวลาน่าจะ ประมาณเที่ยงครึ่งของอังกฤษก็น่าจะเวลาประมาณ เอ่อสองทุ่มทุ่มครึ่งบ้านเราใช่ไหมเออประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเขาจะต่างจากเราประมาณเจ็ดชั่วโมงเนาะ ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับก็คล็อปก็จะมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตว่า ทางด้านนักเตะทั้งสองคนรวมไปถึงโดมินิกโซบอสไลน์ด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ส่วนกองกลางที่บาดเจ็บไปอย่างไรอันกาฟินไบเคอร์ติสโจนนี่ก็ต้องรอการฟื้นฟื้นตัวนะครับนะการพักตัวเพราะว่าบาดเจ็บ บริเวณเดียวกันนั่นก็คือข้อเท้านะครับเออก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าการที่การรักษาอาการอาการบาดเจ็บของนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าไม่หายดีจริงๆเจนคล็อปไม่ไม่ไม่ส่งลงแน่นอนนะครับไม่เสี่ยงนะครับ อืม ก็ ทุ่มครึ่งรอรอรอฟังข่าวดูแล้วกันครับว่าเราจะได้เห็นซาร่าเราจะได้เห็นนูนเยสเราจะได้เห็นโซบอสไลน์หรือเปล่า ถ้าไม่ฟิตทัน หรือไม่ฟิตพอก็ยังมีโคดี้กักโปอีกหนึ่งคนนะครับ รวมไปถึง ดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างลุยส์คูมาร์ตนะครับเจเดนแดนนะฮะก็มีโอกาสที่จะได้ลงทำศึกในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ หรือถ้าฟิตไม่เพียงพอก็ ต้องรอรุ้นกันต่อไปนะฮะ เอาละนี่ก็เป็น ประเด็นในที่เนี่ยเอามาเสนอนะครับทุกคนก็อาจจะพอจะทราบอยู่แล้วว่า ในรายของซาร่ากับ ทางว่านดาวิดนูเยสเนี่ย ในวันที่ชิงคาราบาวครับเนี่ยก็ โอ้ดูฟิตปึงปังกันดีทุกคนนะครับเนาะ ก็อาจจะรอให้เช็คให้แน่ใจก่อนนะครับว่า พร้อมที่จะลงทำศึกนะครับพร้อมที่จะวิ่งได้เต็มที่นะฮะก็จะได้ไม่มีการบาดเจ็บซ้ำเติมเข้าไปอีกนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยกันเชียร์นะครับ ที่ต้องเชียร์ให้ชนะเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จะเตะในวันอาทิตย์นะครับสี่ทุ่มครึ่งนะฮะก็ต้องบอกว่า เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เฮียว่าช่วงนี้แมนยูไม่น่าจะต้านแมนซิตี้อยู่แน่ๆนะครับแมนซิตี้ก็น่าจะชนะไปได้นะครับเนาะ ส่วนอาร์เซนอลแม้จะไปเยือนก็ตามแต่ว่าไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่กองหลังค่อนข้างหลวมเหลือเกินแล้วตอนนี้ แนวรุกของทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยดูดุดันแล้วก็โหดเหี้ยมเหลือเกินนะครับไม่น่าจะต้านอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้ว ก็มีสถานะเดียวนะครับที่ลิเวอร์พูลต้องเอาชนะอย่างเดียวเพื่อที่จะยึดจ่าฝูงต่อไปเสมอก็ไม่ดีนะครับ แพ้ก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องชนะสถานเดียวเพราะฉะนั้นหนึ่งศูนย์ สอง หนึ่งศูนย์เนี่ยเอาให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ความพร้อมของนักเตะแต่ละคนลิเวอร์พูลต้องมีกันอย่างให้ เต็มที่เต็มพร้อมนะครับนะเพราะว่า Nottingham Forest ก็ต้องยอมรับว่า แม้ฟอร์มหลังๆเนี่ยจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างอ่านะแล้วก็ยังหนี หนีหนีตกชั้นด้วยนะครับอยู่ในโซนแดงด้วยนะครับเพราะตอนนี้ Nottingham Forest เนี่ยก็ มีแค่ ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ ห่างจากลูตันทาวน์แค่ สี่ คะแนนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ลูตันทาวน์นี่แข่งน้อยกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้า พลาดท่าแพ้ให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะน่าจะเป็นงานหนักของทางด้านฟอเรสต์เช่นเดียวกันเพราะจะแข่งมากกว่า เอ่อจะแข่ง จะโดนทำแต้มจี้เข้ามานะครับเออ เออเห็นโปรแกรมการแข่งขันในนัดนี้แล้วก็น่าเป็นห่วงลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอเรสต์คงต้อง สู้สุดๆแน่นอนแล้วก็เราก็น่าจะต้องเหนื่อยเหนื่อยแน่ๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราต้องเชื่อมั่นในนักเตะของเรานะครับ มีเท่าไหร่เล่นแค่นั้นนะครับแล้วก็ทำให้เต็มที่กับ ทุกเกมนะครับแล้วก็ มันจะโชว์ผลงานออกมาให้เห็นเองนะครับเนาะ ยังไงเฮียก็ยังมั่นใจว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับสำหรับฟอเรสต์เพราะว่าฟอเรสต์ก็ หลังก็ มีช่องว่างให้เราเจาะได้พอสมควรนะฮะ ส่วนแดนกลางก็เราก็น่าจะเก็บกินได้ ถ้าเรามีความ ไม่พลาดง่ายๆแล้วก็ออกบอลง่ายจ่ายบอลง่ายนะครับแล้วก็ช่วยกันบีบช่วยกันเพรสนะครับก็คงจะทำได้ดีนะฮะ ส่วน นักเตะคนที่เป็นรายหนึ่งก็คงจะต้องรอให้หายเจ็บนะครับเนาะแล้วก็กลับมากันว่ากันใหม่ นะฮะ แล้วก็นู่นเลยครับเราก็ต้องมีคิวไปเยือน เอ่อทางด้านสปาร์ตักปรากบ้างอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กลับมาเตะอีกทีในวันที่ต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนี่ก็สำคัญทีเดียวนี่แทบจะเป็น เอ่อเหมือนนัดที่ต้องชี้ชะตาเลยแล้วกันนะครับว่าจะต้อง เอ่อ มันจะออกมามาเป็นหน้าไหนนะฮะเพราะว่าเราเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในวันที่สิบนะฮะสี่ทุ่มสี่สิบห้า ส่วนทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในวันที่ อ่าในวันที่ อ่าในวันเสาร์ในวันเสาร์เที่ยงคืนนะครับก่อนนะครับแล้วก็อาจจะได้เปรียบถ้าชนะไปนี่ก็อาจจะแซงลิเวอร์พูลไปก่อนนะครับ เนาะอืมต้องรอดูกันไป นะครับ อ่า ส่วนเมื่อวานนี้นะครับทางด้าน ทีมงานของลิเวอร์พูลนะครับก็ส่ง Scouser นะครับอ่าพวก scout ทีมงาน scout เนี่ยไปดูการจัดทีมการลงแข่งขันของ Sporting Lisbon นะครับเพื่อที่จะไปดูทางด้าน อาโมลินนะครับ อ่าน่าแหละครับที่เป็นแฮนดิแคปอีกคนนึงนะครับที่จะต้องเป็นอ่าอยู่ในตัวเลือกของผู้จัดการทีมของสโมสร ลิเวอร์พูลนะครับนะก็ เออดูเท่าที่เห็นแล้วนะครับก็อืม เอาเมื่อวานนี้เอาชนะทางด้านเบนฟิก้าไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับในฟุตบอลอ่า โปรตุเกสครับนะฮะก็ถือว่าก็ก็ทำฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเบนฟิก้าก็ยังเป็นทีมแกร่ง เช่นเดิมนะครับแต่ว่าเราทางด้านลิสบอนก็เอาชนะไปได้ ทีมของอโมรินเนาะ ก็ ต้องรอดูว่าการเจรจากับทางด้านซาบิอลอนโซเนี่ยมัน จะคืบหน้าแล้วก็จะตกลงกันว่ายังไงแต่มันก็มีข่าวเล็ดๆลอดๆออกมาสักพักหนึ่งนะครับจากไซมอนโลฟนะฮะก็เหมือนประมาณว่า เขาก็พยายามรั้งตัวของทางด้านซาบิอลอนโซเนี่ยให้อยู่กับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นต่อไปแต่ดูเหมือนว่าจิตใจของทางด้าน ซาบิอลอนโซเนี่ยมีความ ในใน ใน ทีมที่ยื่นข้อเสนอมาไม่ว่าจะเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไม่ใช่ อ่าไม่ว่าจะเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเองก็ตามรวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกด้วย แล้วก็ทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยทางด้านลิเวอร์พูล แม้จะไม่ได้ ลุกหนักมากขนาดทางด้านบาเยิร์นมิวนิกก็ตามนะครับแต่ว่าทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยคือให้เกียรติกับทางด้านซาบิอลอนโซมากนะครับแล้วก็ เหมือนกับว่าให้ทำทีมไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเข้าไปพูดคุยกับทางเอเย่นนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าไปพูดคุยกับทางด้าน ซาบิอลอนโซแล้วก็ไม่ได้ชงฉางในเรื่องการให้เงินเหมือนว่าไม่ได้เอาเงินฟาดหัว อย่างบาเยิร์นเนี่ยคือ ก็บอกเลยว่าจะให้ค่าเหนื่อยทางด้านซาบิอลอนโซเนี่ยประมาณ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวซึ่งถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับสำหรับผู้จัดการทีมนะฮะ ก็ ว่ากันไป ส่วนทางข่าวของลิเวอร์พูลนะครับก็เหมือนจะ มีการยื่น สัญญานะครับ ว่าจะให้คุมสามปีนะครับก็ยื่นยื่นไปแล้วจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงอันนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าแหล่งข่าวก็น่าเชื่อถือนะฮะเพราะว่าทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโค ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ชื่ออะไรนะคนที่เขียนคอลัมน์นี้ของทางด้าน ทางด้าน ที โอ Squire นะครับนะนั่นแหละก็บอกไปประมาณนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ พยายามนะครับพยายาม ในการที่จะเจรจาแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องควานหาให้ได้นั่นก็คืออ คนที่จะมาเป็นผอ.กีฬา แล้วก็จะเป็น sport director หรือว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามเนี่ยก็ตอนนี้ก็กับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับคนที่ ออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเคยอยู่กับเรานะครับแล้วก็มีข่าววงในซุบซิบมาว่า ก็เป็นเพียงเพราะว่าที่ออกไปเนี่ยเพราะว่า น่าจะมาจากการขัดแย้งกับทางด้านเจอร์เกนคล็อปนะครับในเรื่องการตัดสินใจนะครับในการต่อสัญญากับผู้เล่นหรือไม่ต่อสัญญากับผู้เล่นนั่นเองนะครับซึ่งจุดแตกหักก็น่าจะเป็นการที่ทางด้าน เจอร์เกนคล็อปเนี่ยอยากให้ต่อสัญญากับ จินนี่ไวนาดุมนะครับแต่ว่าทางด้านไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่อยากให้ต่อสัญญากับจินนี่ไวนาดุมนะฮะแล้วก็เลยเป็นจุดแตกหักเลยทำให้ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ย ลาออกนะครับเนาะก็ ถามว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยดีไหมเฮียก็ว่าดีนะครับในการที่เขาคัดเลือกนะครับแล้วก็จัดตัววางแผนวาง วางการทีมงาน ในการจัดการต่างๆนะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้ ทำได้ดีเลยแหละนะ ก็ ถือว่าถ้ากลับมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นความน่ารักน่ารักของทางด้านเจอร์เกนคล็อปแล้วก็สโมสรนะครับนะ ในการที่ทำให้ทุกคนในสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ นักเตะอะคาเดมี่ก็ตามนะฮะในช่วงนั้นก็มีส่วนร่วมในเกมนะครับรวมไปถึงนักเตะที่เป็นอะคาเดมี่แต่ว่า ยังเป็นเด็กอยู่ก็เป็นบอลบอยพวกนี้นะครับก็ได้โอกาสนะฮะที่จะไปสัมผัสกับถ้วยแชมป์ ลีกคัพนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็อนุญาตให้นักเตะอ่าพวก บรรดา อ่าเยาวชนทั้งหลายนะครับที่เป็นบอลบอยเนี่ยเข้ามามี ส่วนร่วมแล้วก็มีโอกาสที่ได้ สัมผัสกับ ถ้วยแชมป์นะครับก็นี่เป็นความน่ารักนะครับนะ เหมือนว่าเราเป็นครอบครัวกันและที่สำคัญนะฮะ พนักงานทุกคน อ่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชำนาญการด้านไหนนะครับผู้รับผิดชอบเรื่องด้านไหนใน อ่า เอ็กซ่า Training Center เนี่ยก็ได้สัมผัสถ้วยกันหมดนะครับแล้วก็ร่วมถ่ายรูปกันในถ้วยที่เราคว้ามาได้ในวัน วันอาทิตย์ที่ผ่านมาในการเอาชนะเชลซีมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่สนามเวมบลีย์และถ้วยนี้ก็มาอยู่ที่แอนฟิลด์แล้วแล้วก็ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการถ่ายนี่แหละครับ ลิเวอร์พูลนะครับก็ เป็นครอบทำให้มันเป็นเหมือนเป็นครอบครัวได้ขึ้นมาจริงๆนะฮะ ก็ รู้สึกยินดีกับทางด้าน คนที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์ไม่ว่าจะเป็นคนสวนคนดูแลสนามคนอะไรกันแล้วแต่นะทุกส่วนนะครับที่อยู่ในสโมสรลิเวอร์พูลมีหน้าที่ในอยู่ในสโมสรลิเวอร์พูล ไม่เว้นแม้กระทั่งพนักงานโบกรถหรือว่าคนดูแลรักษาความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีส่วนร่วมกับถ้วยนี้กันหมดนะฮะซึ่งเป็นมุมมองทัศนะที่เชิงบวกมากนะครับของเจอร์เก้นคล็อปนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องขอปรบมือและชื่นชมนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรแล้วก็ใครจะมีโอกาสได้ลงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า ทีมของเราเนี่ยจะจัดตัวลงแบบไหนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นไปในทางทิศทางใดแล้วก็ โอกาสชนะ พอจะ มีอยู่สูงแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้นะครับแล้ววันนี้อย่าลืมนะครับ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปก็อย่าลืมไปลุ้นรางวัลนะครับลอตเตอรี่กันนะฮะนะ แล้วก็ใครถูกก็ พิมพ์มาขิงเฮียก็ได้นะครับเลขในใจของเฮียก็มีนะครับ อ่าสองแปดสองสามแปดนะฮะแล้วก็หกเจ็ดสองนะครับนะ โอเคแล้วก็ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับกด ไลค์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามของช่องเฮียไว้ด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยละกันนะฮะเพื่อที่อาจะได้เป็นกำลังใจให้เฮียแล้วก็ กดกระดิ่งติดตามกด subscribe ไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของเฮียนะครับในช่วงข่าวของลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้เฮียก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เฮียลาไปก่อนสวัสดีครับ